คลิปวิดีโอที่หลุดออกมาเพียงไม่กี่วินาที แต่กลับสร้างแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงในแวดวงความมั่นคงและผู้ติดตามข่าวสารด้านการทหาร เพราะมันเผยให้เห็นภาพการทดสอบอาวุธรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทย บางคนบอกว่านี่คือการเปลี่ยนหน้าใหม่ของเทคโนโลยีทางทหารไทย บางกลุ่มวิเคราะห์ว่ามันอาจเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลับระดับสูงที่รัฐบาลยังไม่เคยยอมรับว่าเคยมีอยู่จริง ภาพการเคลื่อนไหวของอาวุธที่ปรากฏในคลิปนั้นมีความชัดเจนพอที่จะระบุว่ามันไม่ได้มาจากต่างประเทศ แต่เป็นการผลิตขึ้นภายในประเทศ หรืออย่างน้อยก็มีการดัดแปลงและปรับใช้เทคโนโลยีพื้นฐานให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศและการรบแบบเฉพาะของไทยเอง จากคลิปจะเห็นว่าอาวุธที่ทดสอบนั้นมีลักษณะเป็นยานพาหนะเคลื่อนที่ความเร็วสูง มีป้อมปืนอัตโนมัติที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบติดตามเป้าหมายแบบ เอ ไอ ซึ่งไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับยุทโธปกรณ์ของกองทัพไทย เพราะที่ผ่านมาระบบเหล่านี้ยังคงต้องพึ่งพาการควบคุมด้วยมนุษย์เป็นหลัก การปรากฏของอาวุธที่สามารถทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติ บ่งชี้ถึงการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในเชิงเทคโนโลยี จุดสังเกตสำคัญคือการเคลื่อนที่ของแพลตฟอร์มที่ปรากฏในคลิปนั้นมีความนิ่งอย่างน่าประหลาด แม้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการควบคุมแรงสะเทือนที่ดีเยี่ยม และนี่อาจเป็นผลมาจากการใช้ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการทำงานในสภาพภูมิประเทศแบบไทย เช่นพื้นที่ป่าดิบป่าเขาหรือพื้นที่น้ำท่วม ที่สำคัญกว่านั้นคือปืนกลที่ติดตั้งอยู่บนยานพาหนะนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับระบบ ซี ยู เอ วี หรือระบบต่อต้านโดรนที่ใช้เทคโนโลยีเรดาร์ขนาดเล็กและ เอ ไอ เพื่อแยกแยะวัตถุบินแบบอัตโนมัติ ในระหว่างคลิปมีการยิงทดสอบไปยังเป้าหมายทางอากาศที่ปรากฏในจอ ซึ่งแสดงผลเป็นภาพความร้อนทำให้คาดการณ์ได้ว่าระบบนี้อาจมีการติดตั้งกล้อง FLIR หรือระบบตรวจจับอินฟราเรดที่สามารถทำงานได้แม้ในยามค่ำคืน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมโยงกับศูนย์ควบคุมระยะไกลแบบเรียลไทม์ ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ของกองทัพบางคนให้ความเห็นว่า เทคโนโลยีแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่พัฒนาได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน แต่ต้องผ่านการวิจัยพัฒนาและทดสอบหลายปีบางกระแสบอกว่านี่คือผลงานของโครงการชื่อรหัส RuenSawat หรือ RuenSawat Project ซึ่งเป็นโครงการพัฒนายุทโธปกรณ์ล้ำสมัยแบบลับสุดยอดที่เพิ่งมีข่าวหลุดออกมาเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาโดยโครงการนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยให้ทันสมัยและสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศเป็นหลัก เมื่อพิจารณาจากสเปคที่ปรากฏในคลิปแล้ว เชื่อได้ว่าอาวุธนี้ใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าผสมพลังงานจลน์หรือ Hybrid Kinetic Electric Propulsion ซึ่งเป็นระบบที่ยังไม่มีการใช้งานในเชิงพาณิชย์ในไทย จุดเด่นของระบบนี้คือเสียงที่เงียบมาก การเคลื่อนไหวแบบไร้เสียงมีความสำคัญในการปฏิบัติการพิเศษหรือการซุ่มโจมตี โดยเฉพาะในยุทธการแบบ Asymmetric Warfare ที่กำลังเป็นแนวทางหลักของหน่วยรบพิเศษหลายประเทศในปัจจุบัน ในอีกด้านหนึ่งยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาวุธชิ้นนี้อาจเป็นการทดสอบร่วมระหว่างไทยกับประเทศพันธมิตร เช่นเกาหลีใต้หรืออิสราเอลเนื่องจากมีลักษณะบางประการที่คล้ายคลึงกับอุปกรณ์ของประเทศเหล่านั้น แต่ความแตกต่างสำคัญคือรูปลักษณ์ของยานพาหนะและป้อมปืนนั้นถูกออกแบบให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมแบบเขตร้อนชื้นซึ่งต่างจากประเทศต้นแบบอย่างสิ้นเชิง จึงเป็นไปได้ว่านี่คือรุ่นที่พัฒนาขึ้นเฉพาะสำหรับใช้ในพื้นที่อาเซียน หากย้อนกลับไปดูประวัติการพัฒนาอาวุธในประเทศไทย จะพบว่ามีความพยายามในการสร้างระบบป้องกันประเทศด้วยตนเองมาโดยตลอด ตั้งแต่การผลิตปืนเล็กยาวเทเวอร์รุ่นลิขสิทธิ์ไปจนถึงโครงการพัฒนาเกราะเฟิร์สวิงของบริษัทไทยอาร์มโดยเฉพาะในช่วง ห้า ปีหลังมานี้รัฐบาลและกระทรวงกลาโหมได้จัดสรรงบประมาณให้แก่การวิจัยทางทหารเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า และมีการจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจเพื่อวิจัยระบบอาวุธสมองกล ปัญญาประดิษฐ์และระบบอัตโนมัติสำหรับภารกิจลาดตระเวนหรือป้องกันฐานทัพ ในคลิปวิดีโอดังกล่าวยังมีเสียงที่ดูเหมือนจะเป็นการสื่อสารผ่านรหัสเสียงระหว่างผู้ควบคุมกับหุ่นยนต์ หรือ ยู เอ วี ในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งบ่งชี้ว่ามีระบบควบคุมหลายมิติที่ทำงานพร้อมกัน ทั้งทางภาคพื้นดินและทางอากาศข้อมูลจากคลิปทำให้เกิดคำถามว่า ไทยได้พัฒนาระบบรบผสม Integrated Combat System แล้วหรือยังซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง ไทยอาจกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีระบบรบแบบอัจฉริยะและเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ แม้ว่ารัฐบาลจะยังไม่ได้ออกมาแถลงใดๆอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับคลิปนี้ แต่เสียงจากสาธารณชนและสื่อมวลชนต่างประเทศได้เริ่มจับตาและตั้งคำถามว่า การที่ประเทศไทยสามารถผลิตและทดสอบระบบแบบนี้ได้เองนั้น หมายความว่ากองทัพไทยมีศักยภาพที่สูงกว่าที่เคยประเมินกันไว้มากหรือไม่ และการที่คลิปดังกล่าวหลุดออกมาในเวลาที่สถานการณ์โลกมีความตึงเครียดสูงเช่นนี้ จะส่งผลให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องถูกจับตามองในเชิงยุทธศาสตร์เพิ่มขึ้นหรือไม่ ขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสังเกตจากแหล่งข่าวนิรนามว่า คลิปวิดีโอนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของการหลุดอย่างตั้งใจ หรือ Control Leak ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ใช้เพื่อวัดกระแสตอบรับของสาธารณชน หรือเพื่อแสดงแสนยานุภาพให้ประเทศคู่แข่งรับรู้ในเชิงอ้อม โดยเฉพาะในบริบทของการเมืองภูมิภาคที่มีความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้านในบางช่วง และไทยเองก็กำลังต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในประเทศว่า กองทัพไทยไม่ได้ล้าหลังอีกต่อไป หากมองไปในอนาคตการที่กองทัพไทยสามารถพัฒนาอาวุธขั้นสูงได้ด้วยตนเองนั้น ไม่เพียงแต่จะลดการพึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศ แต่ยังสามารถผลักดันอุตสาหกรรมความมั่นคงภายในประเทศให้เติบโต กลายเป็นอุตสาหกรรมส่งออกในอนาคตได้ด้วย โดยเฉพาะหากสามารถสร้างต้นแบบที่ใช้งานได้จริงในภารกิจจริงและมีประสิทธิภาพสูง ก็อาจกลายเป็นโมเดลใหม่ของยุทโธปกรณ์ไทยที่สามารถเจาะตลาดประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัย ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คลิปวิดีโอหลุดนี้ได้เผยให้เห็นมากกว่าภาพของอาวุธ ก็คือภาพสะท้อนของความเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์ทางทหารของประเทศไทย ที่ไม่เพียงแค่ปกป้องอธิปไตยเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความพยายามในการก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำทางยุทโธปกรณ์ในภูมิภาค ไม่แน่ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ประเทศไทยอาจไม่ใช่แค่ผู้ซื้ออาวุธอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้พัฒนาผู้ส่งออกและผู้นำแห่งการปฏิวัติวงการสงครามในอาเซียนอย่างแท้จริง แม้คลิปหลุดจะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลทางเทคนิคอย่างละเอียด เช่นพิกัดของพื้นที่ทดสอบหรือชื่อของอาวุธต้นแบบนั้นแต่รายละเอียดบางส่วนที่หลุดออกมากลับกลายเป็นเบาะแสสำคัญที่ช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ระบบนี้น่าจะมีพื้นฐานมาจากโครงสร้างโมดูลาหรือระบบโมดูลาที่สามารถปรับเปลี่ยนอุปกรณ์บนแพลตฟอร์มหลักได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสอดแนมยิงสนับสนุนหรือภารกิจต่อต้านอากาศยานซึ่งระบบโมดูลาเช่นนี้เริ่มถูกใช้แพร่หลายในกองทัพชั้นนำของโลก เพราะสามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้มาก และยังตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว ภาพอีกมุมหนึ่งจากคลิปเผยให้เห็นสายอากาศขนาดเล็กหลายชุดบนตัวอาวุธ ซึ่งเชื่อว่าอาจเชื่อมโยงกับระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม หรือแม้กระทั่งระบบควบคุมผ่านเครือข่าย ห้าจี เพื่อให้สามารถควบคุมจากระยะไกลได้โดยไม่มีการหน่วง หรือ latency ซึ่งเทคโนโลยีเช่นนี้เคยมีใช้เฉพาะในประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา หรือจีนเท่านั้นหากประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าวขึ้นเอง หรือร่วมมือกับภาคเอกชนภายในประเทศได้จริง นี่จะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพไทยในการก้าวเข้าสู่สนามสงครามยุคใหม่ ในด้านการป้องกันตัวเองอาวุธที่เห็นในคลิปมีการติดตั้งเกราะป้องกันแบบคอมโพสิตที่ดูแล้วมีความบางและน้ำหนักเบากว่ารถเกราะทั่วไป นั่นอาจหมายถึงการออกแบบที่เน้นความเร็วมากกว่าความหนาแน่นของเกราะ และน่าจะมีการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและยิงทำลายอาวุธต่อต้านรถถังหรือโดรนโจมตีได้ก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวเป้าหมาย ซึ่งระบบแบบนี้ในอดีตเคยมีใช้เฉพาะในรถถังชั้นยอดของโลกเท่านั้น เช่นโทรฟี่ของอิสราเอลหรืออารีนาของรัสเซียหากระบบที่เห็นในคลิปคือ เอ พี เอส รุ่นต้นแบบของไทยเองจริงนั่นจะถือว่าเป็นก้าวกระโดดอย่างแท้จริงของอุตสาหกรรมความมั่นคงภายในประเทศ อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้าย เพราะคลิปที่หลุดออกมานั้นมีช่วงที่เห็นการเคลื่อนที่ของอาวุธในพื้นที่ที่มีฝนตกหนักแต่ยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเสถียร รวมถึงการแสดงภาพจากกล้องอินฟราเรดที่สามารถแยกแยะเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในที่มืด นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าไทยกำลังทดสอบแพลตฟอร์มรบที่สามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องแบบไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมของมนุษย์ตลอดเวลา ในมุมมองของกลยุทธ์และความมั่นคงระดับชาติ การมีอาวุธต้นแบบเช่นนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และแสดงถึงความพร้อมในการป้องกันประเทศในระดับที่สูงกว่ามาตรฐานเดิมของอาเซียน แน่นอนว่าการมีอาวุธที่ทันสมัยย่อมไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังรบเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตในการเจรจาต่อรองกับประเทศอื่นในภูมิภาค โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดวิกฤตชายแดนหรือสถานการณ์ที่เกี่ยวพันกับผลประโยชน์ทางทะเล ความสามารถในการแสดงแสนยานุภาพเชิงสัญลักษณ์จึงมีบทบาทสำคัญในยุคที่ความมั่นคงไม่ได้วัดแค่จากจำนวนกองกำลังอีกต่อไป บรรดาสื่อต่างประเทศเริ่มให้ความสนใจต่อข่าวการหลุดของคลิปดังกล่าว และบางสำนักได้ตั้งข้อสังเกตว่า ประเทศไทยอาจกำลังเดินตามแนวทางเดียวกับประเทศพัฒนาแล้ว ที่เน้นการสร้างอาวุธโดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์และระบบควบคุมอัตโนมัติเป็นหลัก เพื่อลดความสูญเสียจากการส่งมนุษย์เข้าร่วมในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งเทรนด์ของกองทัพยุคใหม่คือการใช้หุ่นยนต์รบ Combat Robotic ที่สามารถทำภารกิจลาดตระเวนเก็บข้อมูลและแม้กระทั่งเข้าปะทะในแนวหน้าได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย แม้ขณะนี้ทางกระทรวงกลาโหมหรือกองบัญชาการกองทัพยังไม่ออกมาให้รายละเอียดใดๆอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับคลิปที่หลุดออกมา แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าการทดสอบที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ขั้นตอนทดลองเบื้องต้น แต่คือการเตรียมพร้อมเข้าสู่กระบวนการผลิตจำนวนมากในอีกไม่นานข้างหน้า หากได้รับงบประมาณสนับสนุนและการอนุมัติจากฝ่ายนโยบายระดับสูง ซึ่งก็ต้องติดตามต่อไปว่าคลิปวิดีโอนี้จะกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปิดเผยโครงการอย่างเป็นทางการหรือไม่ เสียงของประชาชนในโลกโซเชียลมีทั้งความตื่นเต้น ความภาคภูมิใจและความสงสัยหลายคนมองว่าเป็นสัญญาณบวกที่ประเทศไทยเริ่มก้าวเข้าสู่เวทีเทคโนโลยีด้านความมั่นคงระดับโลก แต่ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องให้มีความโปร่งใสในการใช้งบประมาณด้านกลาโหม เพราะการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นนี้ย่อมมีต้นทุนสูง หากสามารถเปิดเผยรายละเอียดอย่างโปร่งใสและมีแผนใช้งานที่ชัดเจนในเชิงยุทธศาสตร์ ก็จะยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชนมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่อาจเปลี่ยนอนาคตของกองทัพไทยไปตลอดกาล คลิปวิดีโอที่หลุดออกมาไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของอาวุธต้นแบบ แต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดใหม่ขององค์การวางยุทธศาสตร์ ความมั่นคงและความพยายามในการนำพาประเทศเข้าสู่ยุคของความมั่นคงอัจฉริยะ ซึ่งอาจไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไป แต่กำลังเกิดขึ้นจริง ตอนนี้